สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋กับลูกสาวหล่าจ้ะ พากันมาย่างบึงจ้ะพี่น้อง ย่างบึงพลาญชัย พอดียายเอ๋ไปต่อใบขับขี่จ้ะ ต่อใบขับขี่แล้วยายเอ๋ก็เลยพาลูกสาวมารอเอารูปถ่ายอยู่ร้านถ่ายรูปแหมพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต้องเอาไปตัด เอาไปติดบัตรนักศึกษา บัดนี้ร้านถ่ายรูปเพิ่นจะอยู่ใกล้กันกับบึงพลาญชัยจ้ะ ช่วงที่รอเนาะพี่น้อง เพิ่นนัดมาเอาบ่าย 2 บัดนี้หมู่ยายเอ๋มาก่อน เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้ว เพิ่นเลยบอกว่าตามเวลาที่นัดนั่นล่ะ บ่าย 2 ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆ ยายเอ๋กับลูกสาวก็เลยพากันมาย่างบึงจ้ะ ตั้งแต่พากันย้ายออกไปอยู่บ้านเช่าหลังใหม่พี่น้อง ตั้งแต่ปีใหม่พู้น หมู่ยายเอ๋บ่ได้มาย่างบึงโดนแล้วจ้ะพี่น้อง 4 เดือน 5 เดือนแล้ว บัดนี้มื้อนี้มีโอกาส ก็เลยพากันมาย่างรำลึกความหลังกับลูกสาวกัน <laughs> ลูกสาวว่า "ป่ะแม่ เฮาย่างข้ามไปบึง" เพราะว่าร้านถ่ายรูปกับบึงมันก็อยู่ใกล้ๆ กันแหม เนี่ยพี่น้อง ร้านถ่ายรูปนั่น ร้านเหลืองๆ นั่นจ้ะ นั่นเหลืองๆ นั่น ร้านถ่ายรูป หมู่ยายเอ๋มารอเอารูปซั่นเด้ ก็เลยพากันย่างขวมทางมา มื้อนี้แดดก็บดๆ แดดๆ เพราะว่ามันมีก้อนเมฆคือจั่งมันสิฝนตกนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นแบบว่าแดดแน่บดแน่ หม่องนี้สิเป็นสนามเด็กเล่นเด็กน้อยจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้มันแดด บ่ค่อยมีเด็กน้อยดอก พู้นล่ะช่วงแลงๆ พู้นจ้ะ เด็กน้อยจั่งหลาย สมัยแต่ลูกสาวยายเอ๋น้อยๆ ยายเอ๋ก็ได้พามาเล่นอยู่เด้ พากันไปเฮ็ดใบขับขี่พี่น้อง ของยายเอ๋น่ะไปต่อใบขับขี่รถยนต์จ้ะ ของยายเอ๋นี่สิเบิดวันที่ 17 พฤษภาพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยมาเฮ็ดก่อน เพราะว่าวันที่ 17 ยายเอ๋ก็สิลงกรุงเทพฯ แล้ว สิไปรอรับพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่สิมา ส่วนของอีหล่าน่ะ ว่าสิพาไปเฮ็ดใบขับขี่มอเตอร์ไซค์หั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้ยายเอ๋กับลูกสาวผัดบ่ได้จองคิวออนไลน์ พากันว่าแม่นวอล์กอินเข้าไปแล้วมันสิได้อบรมเลยแหมพี่น้อง พอแต่ไปฮอด เพิ่นเลยบอกว่าของเดือนพฤษภาน่ะ เต็มแล้วเด้อคุณแม่พะนะ เพิ่นบอกนะ เพิ่นว่าต้องจองสำหรับคิวออนไลน์น่ะ เต็มเบิดแล้วของเดือนพฤษภา ถ้าแม่นว่าสิอบรมนี่ก็ต้องเข้าไปจองออนไลน์พี่น้อง แต่ก็ต้องพู้นละเป็นของมิถุนาพะนะ ลูกสาวยายเอ๋ก็เลยบ่ได้เฮ็ดใบขับขี่จ้ะ มื้อนี้ก็เลยมีแต่ยายเอ๋เฮ็ด ยายเอ๋ก็ไปอบรมต่อใบขับขี่เนาะ เขาเจ้าสำหรับรายเก่า ที่บ่ทันได้หมดอายุเกิน 1 ปีน่ะ เขาเจ้าให้อบรม อบรม 1 ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเล่นเป็นตาม่วนแท้ มื้อนี้ยายเอ๋ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ จ่ายไป 505 บาทพี่น้อง สำหรับบัตรนี่ก็ได้ 5 ปีเนาะจ้ะ ต่ออายุได้ครั้งละ 5 ปี ชั่วคราว 5 ปี อุ้ย หนูพาเฮาไปถ่ายรูป ถ่ายดอกไม้ทางนี้ เออ ตรงนี้สิเป็นเกาะกลางบึงพลาญชัยจ้ะพี่น้อง
แม่ดูดอกไม้
ยายเอ๋เห็นเพิ่นมีดอกไม้งามๆ ยายเอ๋ก็เลยพาลูกย่างเข้ามาเบิ่ง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เคยมาเที่ยวเด้อพี่น้อง พากันมาเที่ยวบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ มาเที่ยวหอโหวดพุ้นพี่น้อง หอโหวด หอโหวดแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ด ดอกไม้ก็งามอยู่ กินดอกอันนี้ เขาเอิ้นดอกอีหยังฮะ อุ้ย ดอกบานชื่น
หนอนเยอะ
อุ้ย หนูสวยอ่ะ คืองามแท้พี่น้อง อันนี้ต้นแบบคล้ายๆ อยู่บ้านป้าเหมียวเห็นนะ ต้นดอกอันหยังก็ พวงคราม เออ อุ้ย สวย สวย ยายเอ๋ไปไสก็สะออนแต่ดอกไม้นี่ล่ะพี่น้อง งามงาม
สวยนะ
ดาวเรืองดอกใหญ่ๆ สิสวยเด้อลูก อันนี้พวงคราม พวงครามแม่ใส่พ่อใหญ่ปลูกตรงประตู บ้านบ่ทันได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง บ้านบ่ทันได้พากันเฮ็ดอยู่ แต่ว่าโซกันเรื่องสิปลูกต้นดอกไม้แล้ว ยายเอ๋ก็ได้ นี่ อิหยังก็ละ หอโหวดเนาะ เพิ่นสิมีสลิงเนาะ ให้โดดเนาะหนูเนาะ นี่พี่น้อง อนาคตนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่เด้ นี่ตรงนี้เขาเจ้าสิเป็นจุดมาลง ตอนนี้เขาเจ้ากำลังทดลองอยู่จ้ะ ทดลองอันอิหยังก็ดำเนินการแหม แต่เขาเจ้ายังบ่ทันได้เปิดดอกจ้ะ เขาเจ้าแค่ดำเนินการทดสอบอยู่ตอนนี้ ทดสอบแบบเป็นสลิงแหมจ้ะ หนูกุหลาบแบบคล้ายๆ อยู่บ้านเฮาเลยที่เป็นช่อๆ อะ พากันสะออนแต่ดอกไม้ล่ะพี่น้อง ยายเอ๋กับลูกสาว ไปเบิ่งต้นบานชื่นปะ ไปหา อุ้ย บ่ได้ลักดอก ไปขอเขาเจ้าดีกว่า ขอดอกแห้งมันน่ะ แม่ว่า <laughs> ลูกสาวว่าแม่สิไปลักดอกแห้งเพิ่นติปะนะ บ่ลักเด้ เออ สวยอ่ะ เนี่ยสิให้พ่อใหญ่ซื้อแบบนี้มาปลูก บ่ได้ลักเด้ สิขอเพิ่นอยู่ เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่พุ้น สิไปขอเขาเจ้าเก็บเอาดอกแก่มันแหมพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่แพงดอกเนาะ ภาษาว่าดอกไม้ซื่อๆ แหม อุ้ย หนูสีเหลืองก็สวยแท้เบิ่งแหน่ อุ้ย ดอกไม้งามคักพี่น้อง ต้นดอกบานชื่นแหม นี่ต้นดาวกระจายยายเอ๋ก็หว่านอยู่เด้ อันตรงอยู่บ้านเช่านั่น แต่ว่ามันบ่เกิด โอ้ย ไปไสก็สะออนแต่ดอกไม้ นี่ต้นอันนี้แม่ก็สิปลูกคือกันเด้อ อยู่บ้าน ต้นอันชวนชม เขาเอิ้นต้นชวนชม นี่ สวยๆ พุ้น ลีลาวดีก็งาม ลีลาวดีแม่ก็สิปลูก อุ๊ย อันนั้นต้นกันเกา นั่น ต้นกันเกา อุ๊ย ต้นอันนี้อยู่ออสเตรเลียก็มีหนู อันอยู่บ้านพ่อใหญ่ โอ้ สวย บ่ได้เข้ามาในบึงโดนแล้ว ดอกไม้มีแต่งามๆ เห็นบ่ จนเขาเจ้าเอาถิ่มลูก แม่สิไปขอดอกแห้งเพิ่น <laughs> ลูกสาวอยากอายเป็นเป็น
ไหนบอกพอแล้ว
แม่บอกแล้วว่าพอแล้วล่ะ แต่เรา
อย่าไปหลบ เอาเสียมตัวให้มันได้ดินน้ำ ตัวละอยู่ฮอดบ้านน้องแก้ว
เก็บทีละต้น บีบมันแน่นแล้วบัดนี้ แล้วเด็ดยอดเด้อ มันติดแล้วเด็ดยอด
โอ้ย ขอบคุณ
มาเอา มาเอาบานชื่นดิเด้อ
เอ้า
เบี้ยบานชื่นจะเอาเสียมไปตัวออกกันแม่ยาย ยายเจิด เอาเสียมไปตัวเล่า
จ้า ขอบคุณค่ะพี่ จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
โชว์หน่อย
ยายเอ๋กับลูกสาวก็ออกมาจากกลางบึงแล้วพุ้นพี่น้อง พุ้นหม่องยายเอ๋ไปเอาดอกไม้นำเพิ่นพุ้น มื้อนี้ก็สิพากันย่างออกไปหาอันร้านถ่ายรูปแล้วล่ะพี่น้อง อีก 20 นาทีก็สิบ่าย 2 เลยสิพากันมานั่งเล่นอยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ซะก่อน แล้วจั่งสิย่างออกไปจ้ะ นั่นร้านถ่ายรูปที่อีหล่าเพิ่นมาถ่ายไว้ ร้านเหลืองๆ นั่นพี่น้อง บ่ไกลจ้ะ ยายเอ๋กับอีหล่าก็สิย่างข้ามสะพานนี่ล่ะพี่น้อง ย่างข้ามสะพานไปหั่น แดดก็เดี๋ยวก็เที่ยวแดดเที่ยวบดจ้ะ อุ้ย ต้นอีหยังบุนี่พี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งพุ้น ใต้ต้นไม้ก็ฮ่มดีดีจ้ะ ลมเย็นดีสบาย พัดเย็นสบาย จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพาพี่น้องมาย่างเบิ่งอันบึงพลาญชัย ยายเอกบ่ได้มาย่างหลายเดือนแล้ว มีโอกาสก็เลยอันแวะเข้ามาจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมคลิปของยายเอจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า